ดูย้อนหลังได้เนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา หลายคนเข้ามาแล้วนะคะ ก็ดูได้นะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มเข้าสู่บทเรียนเลยก็แล้วกันนะคะ 大家好大家好สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะขึ้นนะคะ บทเรียนใหม่บทที่ 5 นะคะ第五课第五课นะคะ ชื่อบทเรียนว่า今天有没有汉语课啊英语课对不起今天有没有英语课对了ข้อนี้นะคะ ไม่รู้ว่าพวกเราจะพอแปลได้ไหมว่ามันแปลว่าอะไรให้ความหมายว่าอะไร นะคะ เดี๋ยวเรามาแปลกัน เดี๋ยวเราจะแปลให้ฟังทีละตัวก็แล้วกันนะคะจินเทียนเราเรียนไปแล้วคำว่าจินเทียนก็หมายถึงวันนี้对吧วันนี้นะคะ เป็นคำศัพท์ของบทที่แล้วนี่เองนะคะโยเราทราบความหมายอยู่แล้วโยก็คือมีเนาะมีเหมยโยล่ะเหมยโยนี่ก็คือเป็นรูปปฏิเสธของโยนะคะ ก็คือไม่มีเหมยก็คือปู้นั่นเองนะคะ ก็คือปู้นั่นเอง แต่ว่าปู้เนี่ยเขาจะไม่ใช้กับโยนะคะ มันจะมาในรูปของเหมยนะคะ เป็นการเปลี่ยนรูปนะคะเหมยโยก็คือไม่มีโยเหมยโยเป็นประโยคคำถามนะคะ เป็นประโยคคำถามมีหรือไม่มีอันนี้ในภาษาไทยเราก็พูดเนาะ ประโยคลักษณะนี้มีไม่มี มีหรือไม่มีนะคะ วันนี้เนี่ย มีหรือไม่มีเรียนวิชาภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ ชื่อบทเรียนของเรานะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันเลยนะคะ เนื้อหาแรกเลยในบทนี้ เขาจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของวัน ใน1สัปดาห์นะคะ วันใน1สัปดาห์ ดังนั้นคำศัพท์คำแรกที่เราจะมาเริ่มเรียนรู้กันเลยก็คือคำว่าสัปดาห์หลายคนก็อาจจะรู้อยู่บ้างแล้ว เคยเรียนมาก่อนแล้ว เพราะว่า ค่อนข้างเป็นเนื้อหาที่ไม่ยากนะคะ ใครที่เคยเรียนจีนมาอาจจะรู้จักอยู่บ้างแล้ว คำว่าสัปดาห์ในภาษาจีนก็จะใช้คำว่าซิงชีนักเรียนฝึกออกเสียงตามด้วยตัวเองได้เลยนะคะซิงชี ตัวนี้จะแปลว่าสัปดาห์นะคะ และนอกเหนือจากนี้เราอาจจะไปเจอคำอื่นที่ให้ความหมายว่าสัปดาห์นะคะ ก็จะมีคำว่าหลี่บาย หลี่บายนะคะ แปลว่าสัปดาห์เหมือนกัน และยังมีคำว่าโจ โจนะคะ จะแปลว่าสัปดาห์ได้เช่นกัน ทั้ง3คำความหมายเหมือนกันค่ะ ให้ความหมายเหมือนกันแปลว่าสัปดาห์นะคะ แต่ว่าต่างกันแค่การนำไปใช้มีความฮิตนิยมต่างกันเล็กน้อยเท่านั้นเอง ที่นิยมใช้มากที่สุดก็จะเป็นคำว่าซิงชีค่ะ ถ้าเปรียบเทียบในภาษาไทยมันก็จะเหมือนกับที่คนไทยเราพูดว่า สัปดาห์ อาทิตย์ใช่ไหมเราก็จะมีคำว่า1อาทิตย์เราก็พูด1สัปดาห์เราก็พูดด้วยมานะคะมันเหมือนกันที่ภาษาจีนเขาก็จะมีคำศัพท์ที่เขาใช้หลายคำนะคะแต่ว่า แค่ ความฮิตต่างกันเท่านั้นเองแต่ความหมายเหมือนกันเลยนะคะทีนี้เวลาที่เราจะนำมาใช้บอกวันทั้ง7วันเนี่ยจันทร์ถึงอาทิตย์เนี่ย เขาก็จะใช้รากศัพท์จากคำว่าซิงชีนะคะมาใช้ในการบอกด้วยเหมือนกัน นะคะมาใช้ในการบอกด้วยเหมือนกัน โดยจะใช้ตัวเลขเข้ามาช่วยนะคะโดยจะใช้ตัวเลขเข้ามาช่วย ก็คือเหมือนกับเดือนที่เราเรียนไปเนาะเหมือนกับเดือนที่เราเรียนไปมันก็จะเริ่มสตาร์ทที่เลข1นะเริ่มสตาร์ทที่เลข1ค่ะ 星期一星期一ก็หมายถึงวันจันทร์นั่นเองวันจันทร์นะคะมันจะไม่มีชื่อเฉพาะให้จำยากๆเหมือนภาษาไทยนะคะภาษาไทยเราจันทร์อังคารพุธใช่ไหมแต่อันนี้เขาใช้ตัวเลขเข้ามาช่วยได้เลยนะคะ 星期一ก็หมายถึงสัปดาห์แล้วก็บวกเลข1จะแปลว่าวันจันทร์นะคะดังนั้นลำดับที่2星期บวก二星期บวก二ก็จะแปลว่าวันอังคารนั่นเอง星期二นะคะวันอังคาร星期บวก三星期三ก็คือวันพุธนะคะ星期四วันพฤหัสบดี星期五วันศุกร์星期六วันเสาร์นะคะและสุดท้าย星期天หรือ星期日ในที่นี้จะแปลว่าวัน อาทิตย์นะคะในที่นี้เนี่ย จะเป็นข้อยกเว้นอยู่วันหนึ่งนะคะที่เราจะไม่ใช้ตัวเลขนะคะย้อนกลับไปดูที่สไลด์แรก จะ ในส่วนของวันอาทิตย์เราจะ ยกเว้นก็คือเราจะไม่ใช้หมายเลขนะคะเป็นชื่อเรียกวันโดยเราจะใช้คำว่ารื่อนะคะรื่อหรือคำว่าเทียนตัวนี้เข้ามาช่วยนะคะในการที่จะเรียกชื่อของวันอาทิตย์นั่นเองซิงชีรื่อซิงชีเทียนแปลว่าวันอาทิตย์ได้ทั้งคู่นะคะถ้าเจอก็ไม่ต้องงงนะคะแปลว่าวันอาทิตย์นั่นเองนะคะใครอย่าไปใช้ชิงชีชีตามด้วยเลข7นะไม่ใช่นะคะไม่มีคำนี้อยู่นะคะ และนอกจากนี้ หลี่ป้ายแล้วก็โจเนี่ย ก็ใช้เหมือนกับซิงชีค่ะก็คือ หลี่ป้ายตามด้วยตัวเลขโจตามด้วยตัวเลขก็จะเป็นการบอกวันได้เหมือนกันหลี่ป้ายอีก็คือวันจันทร์โจอีก็คือวันจันทร์นะคะ โจเออร์ก็คือวันอังคารหลี่ป่ายเออร์ก็คือวันอังคารนะคะก็คือไล่ไปได้แบบนี้เหมือนกันนะคะแต่ความนิยมเหมือนที่เราซื้อบอกค่ะเขาก็จะนิยมใช้ซิงชีนั่นเอง ตัวนี้ ผ่านไหมเอ่ยผ่านไหมเอ่ย พอเข้าใจไหมคะ เดี๋ยวเราซื้อพาทบทวนไปทีละวันอีกหนึ่งรอบก็แล้วกันเผื่อใครแบบเพิ่งเจอเรื่องนี้เป็นครั้งแรกนะคะจะได้ทันนะจะได้ไม่สับสนนะคะ วันจันทร์นะคะ星期一วันอังคาร星期二วันพุธ星期三วันพฤหัสบดีนะคะ星期四วันศุกร์星期五วันเสาร์星期六และวันอาทิตย์นะคะพูดได้สองคำค่ะ星期日星期天วันละ7วันนะคะจำได้หรือเปล่าเอ่ยแต่คิดว่าทุกคนน่าจะจำได้อย่างดีเลยเพราะว่าเกี่ยวกับตัวเลขซึ่งเราเรียนเรื่องตัวเลขมาตั้งแต่เทอมที่แล้วแล้วนะคะ น่าจะนำมาประกอบใช้ในเรื่องนี้ได้เร็วเลยทีเดียว ถัดไปมาดูกัน เมื่อบทที่4เนี่ยเราเรียนเกี่ยวกับคำว่าวันมาแค่คำเดียวคือวันนี้นะคะก็คือคำว่าวันนี้ก็คือจินเทียน对吧ทีนี้ถ้าเกิดว่าในบทนี้เราต้องการที่จะนะคะบอก นำคำศัพท์ที่เป็นวันอื่นเข้ามาใช้ร่วมด้วยนะคะเช่นคำว่าเมื่อวานนี้พรุ่งนี้นะคะจะพูดยังไงดีจะพูดยังไงดีนะคะเราก็สามารถใช้คำตามตารางที่เราซื้อเอามาแปะไว้ให้ได้เลยนะคะเรามาดูกันก่อน เอาทีละอันเลยเนาะเอาทีละอันเลยนะคะเรียงจากด้านบนเป็นต้นมา คำแรกสัปดาห์ก่อนนะคะสัปดาห์ถ้าเราจะพูดถึงคำว่านี้ขึ้นมาด้วยสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่เป็นปัจจุบันเนี่ยตอนนี้สัปดาห์นี้พูดยังไงสัปดาห์นี้เราสามารถพูดได้ว่า这个这个星期这个星期นะคะจะแปลว่าสัปดาห์นี้นะคะ สัปดาห์ที่แล้วจะใช้คำว่า上个上个上个星期上个星期นะคะจะแปลว่าสัปดาห์ที่แล้ว และถ้าเกิดจะบอกว่าสัปดาห์หน้าก็เปลี่ยนจากช่างเป็นเสียนะคะเสีย个下个星期下个星期นะคะจะแปลว่าสัปดาห์หน้านะคะ ทีนี้เรามาดูกัน วัน นะเรารู้จักวันนี้เพียงแค่วันเดียว对吧วันนี้ถ้าเราอยากจะพูดวันอื่นล่ะเมื่อวาน เมื่อวานเราจะใช้คำว่าจัว จัวเทียน จัวเทียนนะคะจัวเทียนก็คือเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้นะคะจัวเทียน ส่วนคำว่าพรุ่งนี้ใช้คำว่าหมิงค่ะ หมิงเทียน หมิงเทียน ทันไหมเอ่ยจำแค่2คำนี้ก็พอจริงๆมันจะมีวันมะรืนแล้วก็วันก่อนใช่ไหมคะแต่เราซื้อตัดออกไปมีวันก่อนยังหลงอยู่เฉียนเทียนนั่นเองนะคะวันก่อนก็คือแบบ หลังจากเมื่อวานไปอีกวันหนึ่งนะคะ ในภาษาจีนจะใช้คำว่าเฉียนเทียนเฉียนเทียนนะคะ แต่หลักๆบทนี้เอาแค่หน้ากับหลังก็พอ เมื่อวานกับพรุ่งนี้จำให้ได้ก่อนนะคะ昨天今天明天好吗จำไปท่องจำให้ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้นำมาใช้ในบทเรียนนะคะ ขออ่านอีกรอบหนึ่งก่อนไปนะคะ สัปดาห์นี้ค่ะ这个星期这个星期สัปดาห์ที่แล้วค่ะ上个星期上个星期สัปดาห์หน้าค่ะ下个星期下个星期เมื่อวานนี้ค่ะ昨天昨天วันนี้ค่ะ今天今天พรุ่งนี้ค่ะ明天明天好的ทุกคนจะต้องไปฝึกเพิ่มเติมด้วยตนเองนะคะ เราจะได้จำศัพท์ได้แม่นๆนะคะ ทีนี้เราซื้อขอไปหน้าถัดไปเลยนะคะ มาเรื่องในเรื่องของการถามวันกัน ถ้าเราอยากจะใช้คำศัพท์เนี่ยมาพูดเป็นประโยคนะ ว่าวันนี้เนี่ย เป็นวันอะไรถามเพื่อนนะคะ หรือจะถามว่าพรุ่งนี้เป็นวันอะไร เมื่อวานเป็นวันอะไรประโยคแนวนี้ในภาษาจีนเราจะพูดยังไง นะคะ เราก็จะพูดเป็นประโยค ตามสไลด์ที่เราเห็นเลยนะคะ ส่วนสีแดงก็คือวันที่เราต้องการถามถึงในที่นี้ตามตัวอย่างก็คือวันนี้นะคะ วันนี้ก็คือใช้คำว่าจินเทียน对吧今天ตามด้วยประโยคที่ว่า是星期几今天是星期几จะแปลว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันอะไรหรอนะคะ เป็นการถามเพื่อนแบบนี้ได้เลย เรามาดูความหมายของแต่ละคำจินเทียนหมายถึงวันนี้เนาะ ชื่อก็คือคือนะคะ คือนะในที่นี้แปลว่าคือซิงชีก็คือ ในที่นี้จะแปลว่าวันนะ ไม่ได้แปลว่าสัปดาห์แล้วนะ มันแล้วแต่บริบทนะคะ ในที่นี้เราต้องการถามวันใน 7 วันใช่ไหม once a week ว่าวันนี้เป็นวันอะไรใช่ไหมคะซิงชีในที่นี้จึงแปลว่าวันนะซิงชีจีก็คือวันอะไรจีอันนี้ก็จะหมายถึงว่าถามว่าอะไรนั่นเองไม่ได้แปลว่ากี่ละ มันต้องดูตามบริบทนะคะ ก็ให้เราปรับไป ซิงชีจีวันอะไร ทีนี้เรามาดูวิธีการตอบบรรทัดด้านล่าง วันนี้เป็นวัน什么什么เราอยากบอกว่าอะไร ในส่วนสีฟ้าถ้านักเรียนเห็นนะคะ ส่วนสีฟ้าที่เราซื้อใส่ไว้ก็คือในส่วนที่เป็นคำตอบ ถ้าเราต้องการตอบวันอะไร เราก็ใส่ตรงส่วนสีฟ้าไปได้เลย ในกรณีตัวอย่างบอกว่าวันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ บอกว่าวันนี้เป็นวันจันทร์ เพื่อนถามวันนี้ยกคำถามด้านบนลงมาตอบได้เลย เขาถามวันนี้เราตอบวันนี้นะคะ ยกส่วนสีแดงลงมาตอบได้เลย今天是星期一今天是星期一วันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ ทันไหมเอ่ย กรณีถ้าเราอยากจะถามเป็นวันอื่น กรณีถ้าเราอยากจะถามเป็นวันอื่น ก็ให้เปลี่ยนส่วนสีแดงเป็นวันอื่นนะ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อวานนี้เป็นวันอะไร เมื่อวานนี้เป็นวันอะไร ก็เปลี่ยนจากจินเทียนเป็น อะไรคะ เป็นจั่วเทียนนั่นเองนะ ที่เราเพิ่งท่องเมื่อกี้เลย จั่วเทียนซิงชีจี จั่วเทียนซิงชีจี เมื่อวานเนี้ยเป็นวันอะไร เหมือนกันค่ะ ถ้าต้องการถามวันพรุ่งนี้ ก็เปลี่ยนส่วนสีแดงเป็นคำว่า明天นะคะ ถูกต้อง明天是星期几พรุ่งนี้เป็นวันอะไร นะคะ แล้วด้านบนเขาถามอะไรมา เราก็ยกคำถามนั้นมาตอบได้เลยนะคะ เขาถามหา明天เราก็ตอบ明天ถ้าเขาถามหาจัวเทียน เราก็ยกจัวเทียนมาตอบ นะคะ กรณีเราเอาตามความเป็นจริงเนาะ วันนี้เป็นวันพุธใช่ไหม ถ้าเขาถามหาเมื่อวาน เมื่อวานก็ต้องเป็นวันอังคารใช่ไหมคะ เราก็สามารถตอบเป็นประโยคภาษาจีนได้ว่า昨天是星期二เมื่อวานเนี้ยเป็นวันอังคาร昨天是星期二นะคะ กรณีถ้าถามหาวันพรุ่งนี้ ถ้าเราตอบตามจริง พรุ่งนี้เนี่ย ก็คือเป็นวัน เอ๊ะ เราซื้อจำวันผิด วันนี้วันพฤหัสแล้วยัง ใช่ไหม เอาใหม่ พรุ่งนี้เป็นวันศุกร์แล้วใช่ไหมคะ พรุ่งนี้เป็นวันศุกร์ พรุ่งนี้เป็นวันศุกร์ เราก็สามารถพูดได้ว่า明天是星期五明天是星期五พรุ่งนี้เป็นวันศุกร์ ถ้าเราต้องการบอกอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เปลี่ยนไปได้เลยนะคะ ในส่วนสีฟ้าเปลี่ยนเป็นวันที่เราต้องการจะบอก ในส่วนสีแดงเปลี่ยนเป็นวันที่เราอยากจะถามนะคะ เอาละ คิดว่าทุกคนน่าจะทันนะคะ ในส่วนนี้นะคะ คิดว่าทุกคนน่าจะทัน เอาละ ทีนี้ มาดูคำศัพท์หมวดต่อไปกันเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะเรียนถึงแค่หมวดคำศัพท์ในรายวิชาต่างๆ แล้วก็จะจบไลฟ์กันนะคะ มาขึ้นคำศัพท์ในหน้านี้ไว้ก่อน วิชาต่างๆในภาษาจีน วิชาต่างๆในภาษาจีน เรามาดูที่วิชาแรกกันเลย คำว่าภาษาอังกฤษ ภาษาไทยนะคะ พูดเป็นภาษาจีนว่ายังไงดีนะ เราจะใช้คำว่าหยี่ หยี่นะคะ เอาคำว่าหยี่เข้ามาช่วย หยี่เนี่ยก็หมายถึงภาษานั่นเอง ที่เราเคยเรียนมาก่อนหน้านี้จะเป็นคำว่ากัวด้วยไหมกัวเนี่ยแปลว่าประเทศนะคะ ประเทศไม่เหมือนกัน ถ้าเราจะบอกว่าภาษาอังกฤษเราก็จะไม่พูดว่าอิงกัว จะไม่พูดว่าไทกัว เราจะตัดกัวออกไปนะคะ เพราะว่านั้นแปลว่าประเทศ ให้ใช้คำว่าหยี่ หยี่นะคะ อิงหยี่ ลองดูตามสไลด์แล้วก็ฝึกพูดตามนะคะ อิงหยี่ อิงหยี่นะคะ อิงหยี่แปลว่าภาษาอังกฤษ เหมือนกันค่ะ ไทหยี่ ไทหยี่แปลว่าภาษาไทยนะคะ ไทหยี่ ภาษาไทยค่ะ ไปหน้าถัดไปนะ ถัดไปค่ะ วิชาภาษาจีนแล้วก็คณิตศาสตร์นะคะ มาดูที่ภาษาจีนกันก่อนเลย ภาษาจีนของเราเนี่ย จริงๆแล้วจะสามารถใช้ได้2คำด้วยกัน จะมีคำว่าฮั่นหยี่คำนี้เรารู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วฮั่นหยี่就是ภาษาจีนฮั่นหยี่นะคะ就是ภาษาจีน นอกจากนี้หนูอาจจะไปได้ยินคำว่าจงเหวินด้วยไหมจงเหวินก็ใช้ได้เหมือนกัน แปลว่าภาษาจีนเหมือนกัน คำว่าเหวินก็แปลว่าภาษานะคะ ใช้ได้เหมือนกัน ทีนี้วิชาคณิตศาสตร์นะคะ วิชาคณิตศาสตร์เราจะพูดว่า数学数学数学แปลว่าวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ หน้าถัดไปนะคะ มีวิชาพละแล้วก็ดนตรีนะคะ มีวิชาพละแล้วก็ดนตรี พละนะคะ เราจะใช้คำว่า体育体育体育นะ ไม่ใช่ยูนะนะคะ ต้องอ่านพินอินให้ถูกต้องวี่ วี่ 体育对了นะ体育คือวิชาพละนะคะ ส่วนวิชาดนตรีเราจะใช้คำว่า音乐หรือ音乐课ก็ได้นะคะ จะแปลว่าวิชาดนตรี ถ้าเกิดว่า音乐อย่างเดียวอาจจะแปลว่าดนตรีหรือเพลง ได้เหมือนกันนะคะ音乐音乐นะคะ วิชาดนตรีค่ะ หน้าถัดไปค่ะ ศิลปะและประวัติศาสตร์ ศิลปะจะชื่อวิชาว่า美术美术美术ส่วนประวัติศาสตร์นะคะ เขาจะเรียกว่า历史历史历史แปลว่าวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ หมดหรือยังเอ่ย หมดแล้วนะคะ หมดแล้วค่ะวันนี้ทบทวนวิชาต่างๆอีกหนึ่งรอบนะคะ อีกหนึ่งรอบค่ะ ก่อนที่จะจบคาบในวันนี้ อันแรกเลย英语英语泰语泰语汉语汉语数学数学体育体育音乐音乐美术美术历史历史好的ล่ะค่ะ ตอนนี้ในคาบเรียนของเราวันนี้เนี่ย ก็จะค้างไว้ที่เนื้อหาประมาณเท่านี้นะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นมากเกินไป เดี๋ยวคนที่ยังเข้าไม่ทันจะเรียนไม่ทันเพื่อนเอา สรุปก่อนที่จะเลิกเรียนนะคะ วันนี้เนี่ยเนื้อหาที่เราได้ไปเลย1นะคะ ก็คือในเรื่องของการออกเสียงวันทั้ง 7 วันใน 1 สัปดาห์นะคะ โดยจะใช้คำหลักๆก็คือซิงชีนั่นเองซิงชี นอกจากนี้ยังมีคำว่าหลี่ไปโจนะคะ ก็ให้ความหมายว่าสัปดาห์เหมือนกัน วิธีการพูดใช้ตัวเลขเข้ามาช่วยซิงชีอีเท่ากับวันจันทร์ ไล่ไปจนถึงวันเสาร์จะเป็นลำดับที่ 6 นะคะ ก็คือซิงชีเลียวนะคะ ส่วนวันอาทิตย์จะเป็นข้อยกเว้นใช้คำว่าซิงชีเทียนหรือซิงชีรื่อนั่นเองนะคะ แล้วก็เรียนวิธีการถามวันไปกับการตอบนะคะ今天是星期几วันนี้เป็นวันอะไร今天是什么什么วันที่เราต้องการจะบอกนะคะ แล้วก็มีชื่อวิชาค่ะ ที่วันนี้เราเรียนกันไป วิชาต่างๆ น่าจะมีกันประมาณชื่อ 8 ชื่อวิชาเลยทีเดียว ให้พวกเราลองไปทบทวนกันด้วยตัวเองนะคะสำหรับใครที่ฟังไม่ทันนะคะ สามารถเข้าไปดูในช่อง YouTube นะคะ ของช่องของเราซื้อได้เลย เดี๋ยวจะแปะไว้ให้อีกทีนึงนะคะ ที่เป็นลิงก์ของคลิปวันนี้นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะขอจบการไลฟ์ YouTube นี้นะคะ โอเค